สวัสดีครับ ผมนายวรวรรณวรนุชนักศึกษาสาขาพละศึกษาชั้นปีที่สองครับ
ผมนายพัชระเขียวสะอาดนักศึกษาสาขาพละศึกษาชั้นปีที่สองครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมานำเสนอตัวอย่างที่ดีและตัวอย่างที่ควรปรับปรุงในหอพักชายที่สิบหกครับ
ซึ่งเป็นในรายวิชาหน้าที่พลเมืองในสังคมประชาธิปไตยครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับเรานะครับก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูตัวอย่างที่ดีแล้วก็ไม่ดีที่หอพักชายที่หกเองเป็นหอพักของเราเองเนาะ
ใช่ครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
เย้ ที่น้ำมีแบบเจลแอลกอฮอล์แบบต้องรักษามาตรการด้วยนะคะ ทุกคนเราผลไม้มาฝาก
ขอบคุณนะ
ฉันหยิบได้เลยนะ
ก็มีอะไรกินนะ
พฤติกรรมที่ควรยกย่องในสังคมไทยก็คือการรู้จักแบ่งปันครับ ใครมาทิ้งขยะไว้เนี่ย ไม่มีความรับผิดชอบเลยคนจะทำงานทำงานไม่ได้ เมื่อเราเห็นขยะที่ถูกทิ้งเรี่ยราดนะครับ เราควรเก็บเพื่อรักษาความสะอาดภายในหอพัก
ครับตัวอย่างแรกที่ควรปรับปรุงที่เราอยากจะนำเสนอก็คือ
ฮัลโหลมีใครจะเล่นบอร์ดเกมไหม
เล่นด้วย
มา
ไปไป
มา ไปด้วย
ตัวอย่างที่ควรปรับปรุงก็คือการกินอาหารแล้วไม่เก็บนะครับ
ซักผ้าดีกว่า เอา เอา เครื่องเต็มหมดแล้วอ่ะทำไงดี อุ๊ยแต่ว่าเครื่องนี้เสร็จแล้วนี่นา งั้นรอดีกว่า รอให้เขามาเก็บผ้าออกก่อนแป๊บนึง นานจังว่า เกิน
A few moments later.
นี่หลับไปแล้วเหรอเนี่ยโอ๊ยเขาคงเมาออกแล้วล่ะ ผ่านมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้ว เขาก็ยังไม่มาเอาผ้าไปออกไปสักที นี่คือตัวอย่างที่ควรปรับปรุงในสังคมค่ะ
ครับวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอตัวอย่างการเป็นพลเมืองที่ดีและที่ควรปรับปรุง
ในรายวิชาพลเมืองดีในสังคมประชาธิปไตยครับ และวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย